เราจะไปเขาค้อกันนะครับ อำเภอเขาค้อทางขึ้นทางตำหนัก เขาค้อขึ้นได้หลายทางนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นจากทางพิษณุโลกก็ได้ จะขึ้นจาก ทางอำเภอหล่มสักก็ได้อันนี้เราจะมาขึ้น ออกจากตัวเมืองมานะครับ ขึ้นทางพระตำหนักเขาค้อ มาดูอำเภอเขาค้อกันนะครับ เขาค้อเป็นอำเภอที่ทุกคนรู้จักนะครับเพราะว่า นึกถึงภูเขานึกถึงความเย็นก็ เขาค้อของเรานี่แหละครับ เหมือนมีคำขวัญว่า พักเขาค้อ1คืนอายุยืน1ปีนั่นแหละครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นพระตำหนักเขาค้อขึ้นทางพระตำหนักนะครับ ก็มีการทำสี่เลน แต่ไม่รู้ว่าถึงไหนนะครับ เมื่อก่อนเป็น2เลนสวนนะครับนี่ทำเป็น4เลน เขาค้อเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ท แล้วก็สวนต่างๆนะครับสวนสตรอเบอรี่ สิ่งต่างมีมากมายที่เขาค้อนะครับ อากาศเย็นวิวที่สวย ต้นค้อเป็นต้นปาล์มชนิดหนึ่งนะครับเขาค้อเนี่ย เขาค้อก็อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ800 ถึง 900 เมตรนะครับ โอ้ สี่เลนก็มาสุดตรงนี้นะครับ บ้านซับอีเลิศโอ้ ถึงบ้านซับอีเลิศนะครับ บ้านนางั่วเหนือนะครับ ประมาณ22กิโลเมตร จากแยกนะครับจากแยกเซเว่นนะครับที่จะเข้า เส้นพระตำหนักเนี่ยประมาณ22-23 กิโลเมตร ก็เส้น2196นะครับ ขึ้นเขาค้อและพระตำหนักนะครับก็เริ่มขึ้นสู่ เนินแล้วครับ ทางก็โอเคนะครับ ไหลทางกว้างนะครับแล้วก็ถนนเรียบ ระยะทางประมาณ25 กิโลจากเส้นหมายเลข21นะครับ นี่ครับข้างหน้าคือ ภาพคือเขาค้อนะครับ ทางก็คนใช้เยอะนะครับ นี่เขตอำเภอเขาค้อแล้ว ก็ตรงนี้จะไม่มีหมู่บ้านนะครับ ทางก็สะดวกสบาย ทางก็เริ่มขึ้นเขาแล้วนะครับแต่ก็ขับสบายๆครับ ถนนดีหลายทางกว้าง นี่เราขึ้นทางพระตำหนักครับเส้นพระตำหนัก เมื่อก่อนทางแคบกว่านี้ครับทีนี้ก็ทำทางแล้วก็ดูดีครับ ขับสบาย รถอะไรก็ขึ้นได้ตรงนี้ เส้นพระตำหนักเนี่ยถ้าเรามาจากกรุงเทพออกมาจากเพชรบูรณ์เราจะเจอทางขึ้นเขาค้อทางแรกเลยครับเส้นนี้ นะครับแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับว่า ทางขึ้นเขาค้อทางเส้นนี้เป็นยังไง ฐานลำปางหลวง โอ้โหฐานปฏิบัติการสมัยก่อนนะครับ ถนนดีมากครับไม่ต้องกลัวนะครับ หลายทางกว้าง โค้งรับ ประมาณ25 กิโลนะครับ ขึ้นเขาค้อทางนี้ ทางเส้นพระตำหนักเนี่ย หรือเราจะเจอหมู่บ้านแรกตอนเข้ามาคือบ้านซัมอีเรอร์ นี่นะครับเริ่มขึ้นแล้ว ครับก็ไม่ได้อะไรโหดร้ายมากนะครับ เส้นนี้ก็น่าขึ้นมานะครับ ถ้าเราขับตัวนี้ออกแคมป์สนแล้วก็ครบรอบทางขึ้นเขาค้อพอดี ไอ้ทางแคมป์สนแล้วก็ลง ทางหล่มสัก นะครับ ขับเที่ยวได้หนึ่งรอบพอดีของเขาค้อ ไม่ก็ มาบ้านหมู่บ้านทหารผ่านศึก ดูเส้นทางนะครับดูครับทำดีมากครับ ไปทางจะได้สบาย นี่ครับ ถึงจะชันบ้างแต่ถนนดีครับสบาย ขับมา มอไซค์ก็ขับเล่นโค้งสบายครับตรงเส้นนี้ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห เส้นทางสะดวกจริงๆครับเนี่ยเส้นนี้ อันนี้บ้านธนิตคำเที่ยง อำเภอเขาค้อนะครับบ้านธนิตคำเที่ยง ใครชอบภูเขาก็ขับเส้นนี้ก็ฟินเลยครับ4 เลนนะครับตรงนี้บ้านธนิตคำเที่ยงเนี่ย เป็น4 เลนนะครับ นี่ครับขับสบายๆ นี่ครับสภาพเขาค้อ ที่สูงจากน้ำทะเลประมาณ600ถึง 1,000 เมตรแล้วแต่จุดนะครับ ก็อากาศเย็นประมาณ กว่าข้างล่างประมาณสัก10 องศา นี่ครับสวยนะครับเขาค้อนี่ ยิ่งทำทาง ใหม่เนี่ยโอ้โห ขึ้นสะดวกสบายนะครับใครไม่ได้มาเป็น10 ปีนี่ก็ต้อง ดูตรงนี้ครับว่าเปลี่ยนไปเยอะครับ4 เลนนะครับ4 เลน ตรงขึ้น ตรงเนินเขานะครับ นี่ครับเสน่ห์เขาค้อ ภาพวิวนะครับ เจริญนะครับเมื่อก่อนไม่ค่อยมีหมู่บ้านเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้โอ้การท่องเที่ยวเจริญก็ หมู่บ้านก็เกิดขึ้นมากมาย บ้านธนิตคำเที่ยงอยู่นะครับตอนนี้ ดูครับ4 เลนนะครับบนเขาค้อเนี่ย สุดยอดครับสุดยอด แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตแหมทำ ถนนนี่ก็สุดยอดแล้วครับ ขึ้นภูเขานี่ก็เป็น2 เลนแล้วนะครับ2 เลนสวน ตัวนี้จะลาดชันหน่อยแต่ก็ทำถนนได้ดีครับ ถึงแม้ไม่มีหลายทางแต่ก็ถนนเรียบ น่าจะเป็นช่วงที่ชันที่สุดของเส้นพระตำหนัก ที่เราขึ้นเขาค้อมาเส้นพระตำหนักตรงนี้ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ อันตรายและชันสุด มีนักท่องเที่ยวหลงเรืออยู่นะครับทะเบียนกรุงเทพ ตรงนี้นะครับที่ชันสุด ก็ขับได้สบายๆครับ สำหรับทางขึ้นเขาค้อตรงทางพระตำหนัก ขึ้นชันตรงนี้ประมาณ2 กิโลครับ ค่อยๆขึ้นครับไม่ต้องรีบ อ๋อมีเสียงเล่นแล้ว เสียงก็จะอื้ออึงหน่อยนะครับเพราะเราใช้เกียร์หนึ่ง โอเคเข้าเดินสองแล้วครับ เกียร์ดีปกติแล้ว ก็ขึ้นได้สบายๆครับไม่ต้องรีบร้อน ถนนก็ปลอดภัยครับ นี่ก็เป็นร้านค้าขายสินค้า นี่ขึ้นมาสุดๆแล้วครับ นี่ก็จะเป็นขาลงแล้วครับ เป็นไงครับเขาค้อ ยังมีมนต์เสน่ห์นะครับเขาค้อ หน้าหนาวคนก็จะนึกถึงเขาค้อนะครับ ที่พักมีมากมายร้านกาแฟมีเยอะแยะ บ้านริมสีม่วงชื่อแปลกดีนะ นี่ครับบ้านอยู่บนเนิน ข้างบนเราจะเริ่มเห็นสนสามใบนะครับ เสน่ห์เขาค้อคือการ ภูมิประเทศที่เป็นเนินนะครับบ้านเพชรช่วยนี่บ้านเพชรช่วย ที่พักมีมากมายนะครับ จุดพักรถ นี่นะครับ อันนี้บ้านสะเดาะพงนะครับก็เป็นจุดท่องเที่ยวใหญ่เหมือนกัน บ้านสะเดาะพง ไร่โอ้มีทำเป็นที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ ไล่มา 4-5 ปีนี่โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะครับเขาค้อ ถนนสะดวกสบายครับขับสบายครับสี่เลนเป็นช่วงๆปลอดภัย โอเคนะครับสำหรับ ทางขึ้นเขาค้อ เส้นพระตำหนัก ก็จะมาปิดคลิปที่ แยกไฟแดงไปขวาไปพิษณุโลกไปกระเบอร์เขาค้อได้